สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ผัวะเข้าให้ พิชัยตบกระโหลกประยุทธ์ เงินกู้1 ล้านล้านที่ผ่านมา ทำไมวัคซีนยังขาด มุบมิบกู้เพิ่ม7 แสนล้าน เรื่องใหญ่แต่เหมือนมุบมิบทำกัน พิชัยฉะบิ๊กตู่ กู้เพิ่ม7 แสนล้าน ทำหนี้พุ่ง ตรวจสอบไม่ได้ แขวะใช้เงินมากแต่หาเงินไม่เป็น จี้ ตรวจสอบการใช้1 ล้านล้าน ทำไมวัคซีนยังขาด แนะลดงบซื้ออาวุธ และเงินเดือนสว ลาออกไปได้แล้วก่อนหนี้ท่วมเกินเยียวยา นายพิชัยนริพพันธ์ รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ด้านเศรษฐกิจ กล่าวว่ารู้สึกประหลาดใจที่พลเอกประยุทธ์ และคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติพรก.กู้เงิน7 แสนล้านบาท ตามที่กระทรวงการคลังเสนอ โดยเป็นวาระจร และไม่ได้ให้รายละเอียดเหมือนมุบมิบทำกัน ทั้งที่เป็นเรื่องใหญ่มาก และควรต้องชี้แจงทำความเข้าใจให้ประชาชนได้ทราบก่อน เพราะก่อนหน้านี้นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เพิ่งจะยืนยันในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้เองว่ายังมีเงินเหลือ 380,000 ล้านบาท จากวงเงินกู้ 1 ล้านล้านบาท ซึ่งเพียงพอที่จะเยียวยาประชาชนในครั้งนี้ โดยไม่ต้องกู้เพิ่ม แต่แล้วกลับเสนอครม.กู้เพิ่มถึง 7 แสนล้านบาท ทำให้สงสัยถึงความโปร่งใส แถมยังเสนอเป็นวาระจร เอกสารลับมาก แล้วยังเก็บเอกสารกลับทันที อีกทั้งยังไม่มีการแถลงข่าวไม่มีรายละเอียด จึงทำให้ยิ่งน่าสงสัยมากยิ่งขึ้น ดังนั้นจึงอยากให้พลเอกประยุทธ์ได้ชี้แจงว่าการใช้เงินกู้ 1 ล้านล้านบาทที่ผ่านมาเพื่อเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจรวมถึงสาธารณสุขมีรายละเอียดอย่างไร ทำไมถึงได้ใช้หมดแล้ว และทำไมใช้แล้วถึงแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ เศรษฐกิจกลับย่ำแย่ลงอีกนอกจากนี้ตามที่บอกว่าใช้เงินเพื่อสาธารณสุข 45,000 ล้านบาท เหตุใดจึงไม่มีการจัดซื้อวัคซีนให้เพียงพอ และทำไมถึงไม่มีวัคซีนหลายยี่ห้อเป็นทางเลือก ทั้งๆที่เป็นเรื่องสำคัญที่สุด แต่รัฐบาลกลับบริหารล้มเหลว แสดงถึงความไร้ประสิทธิภาพในการใช้เงินนอกจากนี้มีการนำงบไปใช้กระตุ้นเศรษฐกิจ โดยจากข้อมูลได้มีการนำไปใช้ในโครงการชื่อแปลกๆ เช่น โครงการเลี้ยงปลาดุก โครงการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งแม้อาจจะเป็นประโยชน์ แต่ไม่มีทางที่จะฟื้นเศรษฐกิจไทยที่กำลังย่ำแย่หนักได้เลย เหมือนเสียเงินฟรี ดังนั้นจึงอยากให้มีการตรวจสอบการใช้เงิน1 ล้านล้านบาทให้ละเอียดเพื่อความโปร่งใส ทั้งนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าเงินกู้นอกงบประมาณทั้ง1ล้านล้านบาทและที่จะกู้ใหม่อีก7แสนล้านบาทจะตรวจสอบการใช้จ่ายได้ยากเพราะไม่มีกรอบการใช้เงินที่ชัดเจนไม่เหมือนการใช้เงินงบประมาณที่มีรายละเอียดและกรอบการใช้ชัดเจนซึ่งจะมีโอกาสที่จะเกิดการทุจริตได้อีกทั้งยังจะทำให้หนี้สาธารณะของประเทศพุ่งสูงมาก ทั้งนี้การกู้เงินเพิ่มอีกถึง7แสนล้านบาทจะยิ่งทำให้หนี้สาธารณะพุ่งทะลุเกิน9ล้านล้านบาทและหนี้จะทะลุเกิน 60% ของ GDP เพราะการเก็บรายได้ในปีนี้จะขาดมากกว่า2แสนล้านบาทซึ่งจะทำให้สถานะทางการคลังของไทยย่ำแย่ลงไปอีก อีกทั้งในอนาคตรัฐบาลจะหาเงินจากไหนมาใช้หนี้เพราะที่ผ่านมารัฐบาลพลเอกประยุทธ์พิสูจน์แล้วว่าใช้เงินมากแต่หาเงินไม่เป็นการจัดเก็บรายได้พลาดเป้ามาทุกปีทำให้หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นตลอดและปัจจุบันการเก็บรายได้คิดเป็นแค่ 15% ของ GDP เท่านั้นดังนั้นรัฐบาลจะไม่มีปัญญาหาเงินมาจ่ายหนี้ได้หนี้ของประเทศจะเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆแต่ประเทศไม่ได้พัฒนาเลยจริงอยู่แม้การช่วยเหลือประชาชนในยามยากลำบากเป็นเรื่องที่จำเป็นแต่ก็ควรจะตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปและไม่อยากให้เป็นช่องทางของการทุจริตคอร์รัปชัน การที่รัฐบาลหาเงินไม่เป็นและเก็บรายได้ขาดมาตลอดทำให้รัฐบาลต้องลดงบประมาณในปี 2565 ลงโดยลดลงถึง 185,000 ล้านบาทซึ่งแสดงถึงความเสื่อมถอยของประเทศแต่รัฐบาลกลับซิกแซกออกพรบกู้เงิน 700,000 ล้านบาทมาใช้แทนซึ่งตรวจสอบยากเปิดโอกาสให้มีการคอร์รัปชันอีกทั้งยังเพิ่มหนี้สาธารณะอย่างมาก ในการกู้เงิน 700,000 ล้านมีรายละเอียดคร่าวๆว่าจะใช้เพื่อเยียวยาประชาชน 400,000 ล้านบาทเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม 270,000 ล้านบาทและเพื่อสาธารณสุข 30,000 ล้านบาทดังนั้นถ้าจะเยียวยาเพิ่มถึง 400,000 ล้านรวมกับเงินกู้เดิมที่มีอยู่อีก 380,000 ล้านบาทตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยืนยันเองเหตุใดรัฐบาลถึงไม่เยียวยาประชาชนให้เดือนละ 5,000 บาท 3 เดือนตามที่คณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยเสนอซึ่งสามารถทำได้และมีเงินเพียงพอดีกว่าจะไปแจกกระจายและไม่ตรงเป้าหมายและการจะใช้เงิน 270,000 ล้านบาทเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมก็อยากให้มีแผนงานที่ชัดเจนไม่ใช่ใช้มั่วๆเหมือนครั้งที่แล้วและที่แปลกใจคือเหตุใดจึงมีค่าใช้จ่ายให้กับกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศถึง 167 ล้านบาทด้วย ซึ่งไม่สมเหตุสมผลซ้ำซ้อนกับงบกลาโหมหรือไม่ทำให้ประชาชนสงสัยกันว่าจะยัดไส้กันมาเพื่อหาผลประโยชน์กันใช่หรือไม่การใช้เงินดังกล่าวจะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมได้อย่างไรและการใช้จ่าย 30,000 ล้านบาทด้านสาธารณสุขจะให้ความมั่นใจกับประชาชนได้ไหมว่าจะมีวัคซีนให้ประชาชนสามารถเลือกเองได้มีการกระจายวัคซีนได้ทั่วถึงและสามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้ทันภายในสิ้นปีเพื่อจะฟื้นเศรษฐกิจโดยจะต้องเร่งการกระจายการฉีดวัคซีนถึง 500,000 โดสถึง 1 ล้านโดสต่อวันโดยถ้ากู้เงินเพิ่มอีกจำนวนมากก็ต้องสามารถบริหารได้ตามที่ประชาชนคาดหวังอย่างไรก็ดีก่อนที่รัฐบาลจะกู้เงิน 700,000 ล้านบาทพลเอกประยุทธ์น่าจะต้องพิจารณาตัดงบประมาณค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นทั้งหมดออกไปก่อนซึ่งจะทำให้ประหยัดการใช้จ่ายและลดการกู้เงินให้น้อยลงได้โดยค่าใช้จ่ายที่ไม่ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นต้องตัดลงหมดเช่นงบความมั่นคงงบซื้ออาวุธค่าดูงานต่างประเทศลดเงินเดือนสวลดการเกณฑ์ทหารเป็นต้นเพื่อแสดงความสำนึกว่ารัฐบาลใช้เงินจำนวนมากแล้วจึงต้องประหยัดด้านอื่นด้วย ในภาวะวิกฤตที่ประเทศเริ่มประสบปัญหาทางการเงินและการคลังและปัญหาจะทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆการใช้จ่ายของรัฐบาลจะต้องมีประสิทธิภาพและให้ประโยชน์กับประชาชนอย่างเต็มที่พลเอกประยุทธ์จะมาแจกกระจายหรือใช้จ่ายแบบคลุมเครืออีกไม่ได้แล้วพลเอกประยุทธ์ต้องสำนึกว่าการใช้จ่ายของรัฐบาลที่ผ่านมาล้มเหลวรัฐบาลใช้เงินจำนวนมากแต่เศรษฐกิจไม่ได้ดีขึ้นประชาชนยิ่งลำบากกันมากและการใช้เงินชนเพดานจะทำให้รัฐบาลในอนาคตที่ต้องมารับงานต่อจากพลเอกประยุทธ์จะไม่มีเงินเหลือที่จะฟื้นฟูประเทศได้ซึ่งจะสร้างปัญหาให้กับประเทศไปอีกนานดังนั้นหากพลเอกประยุทธ์รู้ตัวก็น่าจะต้องออกไปได้แล้วเพื่อให้คนที่มีความรู้ความสามารถที่แท้จริงมาบริหารประเทศในขณะที่ประเทศยังคงมีเงินเหลือให้ฟื้นฟูประเทศได้เพราะหากพลเอกประยุทธ์ใช้เงินหมดประเทศไทยมีหนี้ท่วมใครจะเข้ามาบริหารเก่งแค่ไหนก็จะไม่สามารถฟื้นเศรษฐกิจได้เพราะพลเอกประยุทธ์สร้างหนี้ไว้เกินเยียวยาแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ